มาแล้วจ้า เลขเด็ดเลขดังคนไทบ้าน มังกรทะยานฟ้า เณรน้อยซื้อหวยยังโยม สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันอาทิตย์ที่9เมษายนเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆงวดประจำวันที่16 เมษายนเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางคนไทบ้านของแท้มังกรทะยานฟ้าเณรน้อยซื้อหวยยังโยม ตกท้ายด้วยแนวทางของเด็กสุพรรณจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนนะพี่น้องพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของคนไทยบ้านก่อนๆเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16เมษายน2516ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด3โต639และ739จ้ะต่อด้วยชุด2ตัวบนล่างให้ไปที่39 36 69 35และ83นะพี่น้องเด้อ39 36 69 35และ83คนไทยบ้านของแท้จ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของมังกรทะยานฟ้านะจ๊ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา1เมษายนเพิ่นก็ให้เข้า3ตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ907เด้อพี่น้องเด้อเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่16เมษายน2566กันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางชุด3โตมาให้แล้วซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข812 815 705 714 315 614 946 956 703 915 793และ713เด้อพี่น้องเด้อชุด3ตัว รัฐบาลไทย16เมษายนมังกรทะยานฟ้า แคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้ะชุด3โตนะจ๊ะงวดที่ผ่านมาก็ให้เขา3ตัวบนตรงๆนั่นก็คือ907เอากลับมาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของมังกรทะยานฟ้าเช่นเดียวกันนะจ๊ะซึ่งเป็นแนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะรัฐบาลไทย16เมษายน2ตัวล่างเพิ่นก็ได้ให้มาที่14 18 19 58 59 23 28 29 63 09 43และ48เด้อพี่น้องเด้อชุด2ตัวล่างเนาะจ้ะ14 18 19 58 59 23 28 29 63 09 43และ48ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมรัฐบาลไทย16เมษายน2566ซึ่งเพิ่นก็ให้ชุด3โตคือ917และ172จ้า917และ172ต่อด้วยแนวทางชุด2โตให้ไปที่17 72และ25จ้า17 27และ25แนวทางเณรน้อยซื้อหวยยังโยมไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะแนวทางชุดสุดท้ายซึ่งก็เป็นแนวทางของเด็กสุพรรณเนาะจ้ะรัฐบาลไทย16เมษายน2516ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ฟันให้ที่หลัก3เด้อพี่น้องเด้อฟัน3วิ่ง3โตอัดก็คือ39เด้อจ้ะ39 36 37และ38 3โตเม็ดเดียวให้ไปที่639จ้า3โตเม็ดเดียว639ชุด2โต39 36 37และ38แนวทางเด็กสุพรรณแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางคนไทยบ้านมังกรทะยานฟ้าเณรน้อยซื้อหวยยังโยมเด็กสุพรรณแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติกระจาเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า